ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือสุดพิเศษเลยนะครับ เพราะว่าทาง Garena ทาง Free Fire ได้ประกาศลงมาแล้วนะครับเนาะว่าอนิเมะที่ทุกคนดูอยู่นะครับเนาะและเพิ่งจบไปด้วยซ้ำนะครับเนาะก็คือเป็นอนิเมะถังซานนะครับเนาะเรียกได้ว่าตอนนี้ทาง Garena ได้ประกาศเป็นทางการแล้วนะครับเนาะหรือว่าทางเกมของเรานะครับเรียกได้ว่าจะมีการ collab กันนะครับก็คือ Free Fire จะ collab กับถังซานนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามีทั้งไอเทมฟรีและไอเทมเติม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้ดูทั้งหมดแล้วกันนะครับอันไหนฟรีและอันไหนเติมนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะก็คือห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้ถ้ามีคนดูนะครับก็คือ 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 300 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับจะแจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนมาเรามาเข้ากิจกรรมกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรม Garena ประกาศลงนะครับก็คือ Garena Free Fire ประกาศลงนะครับเนาะว่าเมื่อพลังวิญญาณนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นการเขียนนะครับปกติทั่วไปนะครับก็คือพร้อมนะครับก็คือเรียกได้ว่า เป็น Free Fire X กับถังซานประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็มีรูปของเคนลี่นะครับเนาะแล้วก็ถังซานประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าคนไหนที่ชอบนะครับเนาะและเคยดูมาจะรู้นะครับว่าเอฟเฟกต์มันเยอะแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าถังซานนะครับมันเป็นการ์ตูนที่แบบว่าเกี่ยวกับวงแหวนนะครับเนาะมีวงแหวนพันปีล้านปีแสนปีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะครับ ทุกคนเพราะว่า เราสามารถไปดูได้นั่นแหละนะครับ ทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะครับการ์ตูนนะครับก็คือสนุกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไอเทมที่อัปเดตเข้ามานะครับ เราจะมาเริ่มจากท่าทางกันก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นท่าทางนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นวงแหวนล้านปีประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็มีค้อนประมาณนี้นะครับที่มาอยู่ในซีซั่น2นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็ถือว่าตอนที่พระเอกมันเก่งแล้วนะครับเนาะก็มีค้อนมานะครับ ทุกคนแล้วก็ต่อมาก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นวงแหวนประมาณนี้นะครับ เป็นท่าทางเปิดตัวนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่คิดว่านะครับเนาะก็คือในบรรดากิจกรรมที่ collab กันนะครับ ก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่เอฟเฟกต์เยอะที่สุดแล้วนะครับ ที่เคยมีมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ก็มีทางด้านในส่วนของ skin ปืนด้วยนะครับ ก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าเป็น skin ปืนนะครับเนาะที่หลายคนไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็มีทางด้านของ skin ปืน Desert Eagle ด้วยนะครับ ทุกคนแล้วก็มีทางด้านในส่วนของเคียวด้วยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นค้อนประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับพี่อยากได้มากๆนะครับเนาะเพราะว่ามันโคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็ มีทางด้านในส่วนของชุดถังซานนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นชุดถังซานประมาณนี้นะครับเนาะที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับก็คือมันเท่มากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนจอมยุทธอะไรประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดเท่สุดเฟี้ยวกันไปเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่า อยากได้ในส่วนของชุดถังซานตัวนี้นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของกิจกรรมตัวอื่นที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของสกินรถตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็มีโปรไฟล์มีพื้นหลังมีรูปในส่วนของถังซานด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับมาพร้อมกิจกรรมนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับทุกคนที่แบบว่าโคตรเท่นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดตัวใหม่ล่าสุดที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมาพร้อมทั้งชุดผู้หญิงด้วยนะครับก็อัปเดตเข้ามาเป็นแพ็คคู่กันนะครับ2ใน1นี้จะมีการแจกให้ฟรี1ชุดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับน้องก็จะมีการแจกให้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังนั่นแหละนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนนี่เลยนะครับจุดนี้นะครับทุกคนก็คือเป็นท่าทางที่แบบว่าเล่นกับเพื่อนได้นะครับน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นการดึงมีดออกมานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นมีดนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านปืนนะครับก็คือนี่นะครับ SKS นะครับเนาะสำหรับสกินปืนตัวนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับมาพร้อมสกินปืนตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นสกินปืนตัวที่แบบว่า สามารถสลับกันยิงได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นสกินเคียวตัวใหม่นะครับทุกคนนี่นะครับที่แบบว่ามีเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับทุกคนสำหรับสกินเคียวตัวใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับกล่องศพที่โคตรจะแบบว่าน่ากลัวบวกน่ารักไปในตัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องก็คือมันเป็นกระเป๋านะครับแต่เป็นกล่องศพนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าอาจจะมีการแจกให้ฟรีนะครับก็รอดูนะครับผลประกาศนะครับจากกาลิน่านะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสายเติมมีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมนารูโตะนะครับทุกคนที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นการเปิดตัวนะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางเปิดตัวตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับทุกคนในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของกิจกรรม หรือว่าอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมที่พี่รีวิวมาวันนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100%นะครับเรียกได้ว่า 1000%เลยดีกว่านะครับอาจจะเป็นวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับถังซานนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูแบบว่าตามที่พี่บอกนะครับเนาะก็จะมีการแจกเพชรให้ด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือต้องทำตามสัญญาด้วยแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ FC คนใหม่นะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย